สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
บุกแบบโหดโหด ยิงยิงแล้วรีบกลับ
วันนี้ก็กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับนะ จาก สองสามวันไม่ได้ลงคลิปนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าเครื่องตกน้ำนะครับ วันนี้ก็เพิ่งจะเริ่มใช้ได้ แต่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ วันนี้มาชมกันเลยนะครับนะ จับคู่มาเจอกับคุณเบสนะครับ ผู้ที่มากับเรตติ้ง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสอง โอ้โห เจอระดับ ผู้มีฝีมือมาอีกแล้วนะครับ ช่างยันก็มากับมายงขวาอีกเช่นเคยนะครับ เปิดโคนขึ้นไป แล้วก็โคนก้าวร้าวไปอีก เขาโคนก้าวร้าวใส่แล้วใส่ม้าเข้าไปก่อน แทงม้า แทงม้า <laughs> แทงม้าไม่ไม่เสียตังค์นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ม้าเขากลับไปแล้ว ม้าเขากลับไปแล้ว เอากินเข้าไป กินเข้าไปแล้วก็แทงโคน เอาโคนกลับไปแล้วก็แทงมา โอ้โห สนุกสนานไปใหญ่นะครับวันนี้นะ แทงทั้งโคนแทงทั้งม้า แทงเม็ดอีกแล้ว เอา วันนี้ช่างยันมาเป็นเจ้ามือเองนะครับ แทงแทง นะ วันนี้ไม่ใช่แทงครับ ต้องรีบยิงครับ ยิงยิงแล้วเดี๋ยวต้องรีบกลับนะครับ เอาเขากินมาเรากินด้วย กวบเข้าไป เอาต่อนะ ต่อต่อโคนเหรอ กินเบี้ยเลยครับนะ ของฟรีนะครับ กินไปก่อน อ้าวเขากินมาแต่นี้ก็เอาม้ากินลุกเข้าไปอีก เอามายืนสวยแล้ว เอาเบี้ยเข้าไปผูกแทงเข้าไปอีก อือหือ มามาต่อแล้วอีกแล้ว มามาต่อ เราทำยังไงดี เรากินเลย แต่นี้กินเข้าไปก่อนเลยกวบเข้าไป แล้วก็แต่นี้ดูแล้วเอาตำแหน่งนะฮะ ตำแหน่งเดิม นะ เดี๋ยวจะเอาม้าไปตำแหน่งเดิม แล้วก็เบี้ยกินเข้าไป โอ้โห เขาไม่กินเข้ามาด้วยนะ เออ เขากินไม่ได้เนาะ เพราะว่าเบี้ยเรายืนอยู่ ไอ้โคเรายืนอยู่ แต่นี้ก็เสริมขุนเข้าไปด้วยนะ เสริมขุนเข้าไป แล้วเขาก็ดันโคนเข้ามานะ ผมดันเบี้ยขึ้นไปหงายนะครับนะ หงายเข้าไป ดันเข้าไป ดันเข้าไป โอ้โห เบี้ยตรงกลางเขาสวยเหมือนกันนะ เขาใช้เรือมาจับ มา จับโคนนะ แต่ว่าเขายังไม่แทง ยังไม่ได้แทงเม็ดนะ เราหงายเข้าไปก่อน โอ้ยเขาแทงขุนนะ กลับสิครับ แทงขุนต้องกลับ มามาแล้วมามาแล้วแต้มนี้เราก็ใช้เบี้ยหงายไปแทงโคนแล้วก็เรือไปกดขุนบอกแล้วว่าวันนี้ยิงยิงจะรีบกลับหงายเข้าไปอีก โอ้โหหงายเข้าไปเอาขึ้นมาแต้มนี้จะเป็นเสี้ยนหนามกับเรากินกวบเข้าไปก่อนแล้วก็ถอยกลับมา โอ้โหไม่มีม้าไม่เป็นไรนะครับ อ๋อพวกเขาเรียกอะไรพวกไอ้เนนเยอะนะครับนะพวกเด็กๆเราเยอะนะ แต่นี้ก็ดันคนเข้ามาถอยเบี้ยกลับมากลับมาเดี๋ยวจะมากินด้วยเอาต่อแต้มนี้ ต่อแต้มนี้ไม่ดีนะครับเอาเรือมากดกินเราไม่ได้นี่กดแบบนี้เขากินไม่ได้ นะ เขากินเราไม่ได้เอาแบบนี้เข้ามาก็คนสกูถอยลุกเข้าไป แต่นี้เห็นม้าเขาขาดนะครับจะเอาเบี้ยกลับมาอืมไม่เอาเอาเบี้ยแลกกับม้าดีกว่านะครับเอาเรือ เรือลำเนี้ย เรือเรือที่เรือเรือมาสิเรือมาสักทีสิ <laughs> นะ มา ลุกเข้าไป อืมกินม้าไว้ก่อนเอากินม้าวบเข้าไป เอากวบเข้าไปแหมลีเลจัง <laughs> โอ้เขาแทงลุกเอาคนไม่กินฟรีแล้วครับนะให้กินคนฟรีไม่กินก็สกูออกไป แต่นี้ก็เอาโคนเข้าไปแล้วโอ้โหขุนยืนไม่ค่อยสวยงามนะครับนะมีเรือสองข้างตีขนาบซ้ายขวา โอ้แต้มนี้เขาจะมาตีลูกเราใช่ไหมก็ตีลูกเข้าไปก่อนอย่าเพิ่งมา ยังมาไม่ได้โอ้มาแต้มนี้มาแบบนี้ก็จังหวะนะครับเป็นของเรา เดี๋ยวให้เขาตีทีนึงนะ เราเอาจังหวะอีกทีนึงก่อนให้เขาตีตีก็ตีไปตีลุกเข้าไป แล้วก็เอาโคนขึ้นไปให้เขาตีไปทีนึงตีไหมเอาตีติดเรือเอาแล้วนะครับอยู่ไม่ได้นะครับขุนขุนอยู่ไม่ได้อ่าแบบนี้ก็ เอาโคนลุกเข้าไป จนสวยงาม เอาคุณเบสเขาขออีกหนึ่งเกมนะครับนะ เราก็จัดให้เขาแก้มือเข้าไปนะ เกมห้านาทีอีกแล้วนะครับนะมากับมายงขวานะครับ เกมนี้เป็นเกมที่สองสำหรับวันนี้นะครับนะหายไปหลายวันก็ให้ เอฟ ซี ให้หายคิดถึงหน่อยนะฮะมายงขวามาอีกแล้วนะครับเมื่อกี้คุณเบส ก็น่าจะเป็นม้ายงขวาเหมือนเดิมนะครับนะเกมนี้เป็นเกมที่สองสำหรับคุณเบสนะครับนะใช่แล้วนะครับม้ายงขวามานะครับช่างยันสีดำนะเปิดรูปทรงโอ้โหโคนเกาเหลาแทงโคนเกาเหลาเข้าไปเสริมเบี้ยเข้าไปนะครับโครงสร้างตรงนี้จะเหมือนตำราเลยนะครับนะ เขากินตัดเข้ามาเราก็ใช้เม็ดกินตัดเข้าไปเขาฝังเอ่อเขาใช้เป็นขุนวังนอกแทงโคนเข้าไปเด้งเข้าไป เอา อ่าเม็ดถอยกลับมาถอยกลับมาแล้วเราจะไปยังไงต่อ เอาเรือเอาเรือลำไหนลำนี้เรือเรือมากดลำนี้ดีไหมเฮ้ยสองลำอืมลำไหนสักลำหนึ่ง ดูแล้วกดขุนดีก่อนอืมยังไม่กดอีกนะ เปลี่ยนใจกระทันหันอีกแล้วนะครับนะเอามากดลำนี้ก่อนนะแล้วก็ แต้มนี้กินเข้าไป โอ้กินเข้าไปแล้วก็โคนเสริมเข้าไปนะครับนะจะบุกกระหน่ำซัมเมอร์เซลตรงนี้นะฮะเปิดหน้าบานให้มันโล่งๆหน่อย แต้มนี้ก็กินตัดเข้าไปอีกนะเผื่อเอาเรือออกซ้ายมือแล้วก็อืมแทงม้าเข้าไปอีกหนึ่งที เอ๊ะ วันนี้วันนี้ยังไม่มีเลยฮะยังไม่ได้ครัวพงครัวพองเลยเอาม้ากลับไปแล้วนะครับเสิร์ฟม้าเข้าไป ให้เขาแทงนะครับผมต้องการให้เขาแทงโอ้โหเขาไม่แทงฮะเมื่อไม่แทงก็เอาเรือออกซ้ายมือ แล้วก็วิ่งไปคลองเจ็ดเสร็จทุกรายกดขุนเข้าไว้นี่กดขุนอีกแล้ว บุกกระหน่ำซัมเมอร์เซลนะครับวันนี้ยิงยิงแล้วต้องรีบกลับกินควบเข้าไปเพราะว่าเราได้สองหนึ่งกินลุกเข้าไปเอาขุนขุนหารเข้ามาแบบนี้นะครับ ก็เอาโคเอาเรือขยับไปหนึ่งทีก่อน ขุนอยู่ไม่ค่อยดีนะครับขุนเบนนะครับขุนนะฮะเอาเขามาโจมตีตรงนี้นะ เอามีมีมีอะไรมีม้าม้าไปม้าไปลุกได้โอ้โหม้าไปลุกได้เห็นตำแหน่งตาม้าลุก เคลียร์ตำแหน่งเคลียร์หมากให้ดีอ้าวเคลียร์ไม่ดีก็โดนม้าตีลุกเข้าไป จนสวยงาม ก็มาต่อกันอีกหนึ่งเกมนะครับสำหรับวันนี้เป็นเกมที่สามเกมสุดท้ายนะครับอาจจะมีเสียงรบกวนมาบ้างนะครับเพราะว่ามี เอฟ ซี เข้ามานั่งฟังช่างยันอัดเสียงอยู่นะครับพากเสียงอยู่ในเกมนะครับนะนั่งยิ้มเหงือกเห็นเหงือกแล้วครับนะเอามาโยงขวามาอีกแล้วนะยิ้มยิ้มเอาไปขึ้นไป โอ้ฝังสูงเข้ามาแต่นี้ทำไงเอาแกเบียร์สูงกันเข้าไปนะครับนะมีเสียงรบกวนด้านข้างนะครับเยอะแยะไปหมดนะครับ เอฟ ซี นะครับทนทนฟังกันไม่หน่อยนะฮะไม่งั้นไม่ได้ไม่ได้ชงคลิปแน่นอนเราก็กินมาเรากินเข้าไปเขากินเข้ามาอีกแล้วแล้วเราทำไงอ่ะเราก็ต้องกินกวบเข้าไป โอ้โห แต่นี้เขา เขาเอาม้าขึ้นมาเรา เอาเม็ดเข้าไปอีกเราเสริมเม็ดเข้าไป ดิบขุนหนีแล้วครับนะอยู่ไม่ได้ เอาเรือมากดขุนเราไหมเรือมากดไหมโอ้โจมตีด้านซ้ายมือ เอาแบบนี้แทงม้าเข้าไปโอ้ไม่ดีนะเขาแทงม้ากลับเราได้หงายด้วยโอ้โห เอาเขาจะเอายังไงเขาแทงม้าเรากินลุก <laughs> เราเตะจังหวะลุกก่อนนะครับ เอฟ ซี อ่า จำไว้จำไว้จำจำอะไรก็เรียกจังหวะตำแหน่งนะฮะเราได้ลุกก่อนนะก็เรียกจังลุกจังลุกกันไว้ไม่ให้หงาย ม เม็ดเขาขึ้นมาได้คนเขาขึ้นไม่ได้ม้ามาไม่ได้เอาเดี๋ยวเอาขุนขึ้นเดี๋ยวเราเอาขุนขึ้นนะครับ มาต่อต่อนะครับอือหือเขาเรือมากดนะฮะใช้ขุนขึ้นไป ขุนเข้าไปบุกเข้าไปนะครับ นะ แต่ตรงนี้ก็ต้องดูนะครับว่า โอ้เขาเปลี่ยนใจนะ จะกินมากินเบี้ยเหรอครับไม่ได้นะฮะกินเบี้ยไม่ได้ก็ได้จังหวะนะครับ มาลุกอย่าให้เสียทีเดินนะครับ <laughs> กดขุนขุนวิ่งไปแล้วเมื่อวิ่งไปก็ ระเบิดดีไหมอ๋อมีมีมีระเบิดไม่ยังไม่ระเบิดนะครับเอามา ไปออกริมกระดานไว้ก่อนนะมาออกไปริมกระดาน ทำอะไรก็ได้ กินกินเขาใช้ม้ากินอือหือกินไม่ดีนะ แต่ตรงนี้ก็ต้องพยายาม ไม่นะครับนะ ต้องดูแดนกลางให้ดีไว้ก่อนนะครับบุกนะฮะ ยืนตำแหน่งยืน center ให้ดีนะครับนะแล้วกองหน้าก็ค่อย นะยิงประตูแล้ววันนี้ก็บอกว่าบุกแบบโหดๆอ่ายิงยิงแล้วรีบกลับ <laughs> นะจะรีบกลับไหมนะจะรีบไปไหนนะถอยม้ามานะครับนะแต่ตรงนี้นะไม่ดีแล้วนะถอยม้ามาก็เปิดนะยับขวาเข้าไป เอา เขาเขา ยับขวามาเรากินตัดเข้าไปเลยนะครับนะเอาเม็ดขึ้นมาแล้วก็เม็ดขึ้นไปต่อนะครับนะอ้าวเม็ดขึ้นมาแต่นี้มีแทงเม็ดก่อนแทงเม็ดเข้าไปก่อน แล้วก็เอาเม็ดขึ้นไปเม็ดขึ้นไปได้ไหมเม็ดขึ้นไปนะฮะ ตำแหน่งตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีมีมีขั้วผ่องนะฮะขั้วผ่อง เราต้องเอาเบี้ยเขาออกก่อนนะครับมีขั้วผ่องด้วย เขาก็เหลือมากดขุนเราเอาเราก็อยู่ไม่ได้นะครับอยู่ตากดนะครับต้องหลบไปก่อน แบบนี้ อืมจะหลบดีไม่ดีหลบก่อนดีกว่านะครับนะ โอ้โหกดสองลำเลยนะครับคราวนี้นะก็กดขุนตัวเองด้วย กดขุนตัวเองเอา เอฟ ซี ก็แอมก็ไอบอกว่าอย่าเสียงดังช่างยันกำลังอัดคลิปอยู่โอ้โห ไก่หมดแล้วนะคลิปคลิปนี้นะโอ้โหโยนเม็ดเข้าไปยังไม่โยนครับเสริมเม็ดเข้าไป เสริมเม็ดเข้าไปนะจะบุกตรงไหนดีนะครับ บุกตรงไหนดีนะมีตรงไหนให้บุกได้บ้างนะครับเอาเรือมากดขุนไว้ขุนหลบ เมื่อขุนหลบแล้วก็ อืมเอาโคเอาเม็ดนะโยนให้โคนกินไอ้เบี้ยกินไปเลยโอ้โหปากผิดปากถูกโยนกินไปเลย กินไปเลยนะครับเอากินด้วยกินแล้วกินด้วยโอ้โห โอ้โหแต้มนี้กินโคนเอ้าเห็นตาลุกจนเขาแล้วนะครับนะเอาเรือ ลุก ลุกเข้าไป แล้วก็ เอาเรือ หนีไปไหนอ่ะหนีขึ้นบนลงล่างตายหมดนะครับนะเอาเรือเอาเรือเรือ คุณไม่หนีทักทีเรือ ลุกเข้าไป จนสวยงาม ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับนะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกันเยอะๆนะครับนะวันนี้ช่างยันก็นะรีบทำคลิปมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับเพราะว่าไม่ได้ชมหลายวันนะครับนะอาจจะไม่ค่อยยาวมากนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับโทรศัพท์เสียนะครับเพิ่งจะใช้ได้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย